ฤาษีเด้อนี่เด้อฤาษี อย่าเข้าใจว่าอบตเด้อ
อบตไสล่ะ
อบตสอบตก
มันเป็นอีหยังอบตสอบตกเนี่ย
อบตสอบตก
เออ
เป็นแหลมท่องการแพทย์
เอามันเป็นอีหยังสนอก
อบต
เออ
เอา อมบักตูมนั่นเอง
อ๋ออบตนี่เป็นอีหยังสนี่ เป็นเพ่งหรือเป็นล่ำสนี่
เป็นเพลง
เออ
เออกระทำใช่แน่กูละโอ้ย
ก็จังว่าเป็นหยังเนาะ
เป็นอย่างน้อยเป็นคนเท่านั้นแหละเนาะ
เอาล่ำไปฟังเอาโอ้เป็นเพลงบ่
เป็นเพลงอบตสอบตกผู้ใดอยากฟังขอเด้อพี่น้องเด้อ
เอา บ่ห้องให้ฟังยังไงเนี่ย
คิดย่ำไหนใจมันท้อลงสมัครอบตก็บ่ได้ดอกน้ำหมู ตอนหาเสียงก็คืออยู่ลงทุนขาหมูน้อยเลี้ยงพี่น้องส่วนขาแนน ผลเลือกตั้งขึ้นแป้นหัวใจเต้นแถบเสียเฮียได้2 คะแนนกับของเมียคิดเสียดายเออเออได้หมูหน่อย
อบตสอบตก
แมว
เพ่งผู้ใด
เพ่งแหลมท่องการแพทย์
แหลมท่องการแพทย์
แม่น
โอ้โอ้
อาบานีกับฟังลำ เอาแล้วบัดนี้ จักเกาเท้าบ่าเบาบาลือสี
โอ้ย
บวชมา30 ปีทองสะพีบ่ท่านได้
โอ้ย จะไปขี่ไล่เนาะ
ที่ไรอ่ะ
ก่อนล่ำนี่นะ ฤาษีคณะใดออกมากับล่ำเจ้าก่อนเก่านี่
เอา
ก่อนไม่มมีล่ำทีเดียวนี่
มันก็เป็นก่อนของฤาษีที่เอาก่อนพระเอกมาล่ำจังได้เจ้าของเป็นฤาษี
โอ้ก็มีปฏิภาณก่อนนั่นเนี่ยหาก่อนไม่มาล่ำเนี่ยก่อนนี้มันเซ็งแล้ว
โอ้ ฟังดูแล้ว
โอ้
ได้เลยเดี๋ยวจัดให้
แค่นี้ไหม
อาบัดนี้ ก้าวถึงฤาษีเฒ่า เน่าศาลาอยู่กลางป่าภาวนาอยู่สุมือกินเข่าอยู่สุแรง
ห่วย
ปีนี้ฝนฟ้าแรง เลยมาบวชเป็นฤาษีเศรษฐกิจกบดีคนเลยหนีมาบวชเป็นฤาษี เอาท่าวะ
ก็มักมองลง
มากมองไหน
มองว่าเป็นฤาษีเนี่ยก็มักหลาย
คือไก่ตอดเนี่ยแมันวะ
<laughs> เออ
ขณะเองให้น้ำเราวาฤาษีซีไพร
อืม
อาศัยอยู่กลางป่าท่าสะบกแห่งนี้เป็นเวลาหลายฝ่าหลาปีมาแล้ว
อืมอืม
เดี๋ยวนี้เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ เป็นผู้มีเวทมนต์กลและคาถา
อืมอืม
หมากินความคืดสามารถดำดินบินบนหอเหินเดินอากาศได้
หอได้พูดอ่ะ
แม่นแล้ว
หอได้อีหลีเนี่ย
หอได้
เอาบางแรงไปตลาดคือเห็นขี่สามล้ออยู่สั่น
โอ้ย มีแต่หอหลายมากระเซ็งเปลี่ยนบรรยากาศขี่สามล้อล็อกเมืองมันที่คือหอบ่สันดอก
โอ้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 
เออเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ดำดินบินบนหอเหินเดินอากาศ
อืม
พี่น้องเอ้ยมือหนึ่งขึ้นฮอดพระอินทร์เป็นพี่น้องนะพระอินทร์ตัว
เป็นพี่น้องกัน
เออก็เลย ไปยามพระอินทร์จะได้เหาะขึ้นไปสัญญาณขึ้นไป
อ๋อขึ้นไปยามพระอินทร์
อยู่ทั้งอากาศพุ่นอ่ะ
โอ้
บังเอิญไปตามก้อนขี้ฟ้า
โอ้
หัวสวบก้อนขี้ฟ้าดิ้นของยองของยอง
<laughs> ฤาษีฆ่าขี้ฟ้า
เฮ็ด แม่นแล้วเฮ็ดจังไดก็บ่หลุด ประมาณจะคู่นึงนี่แหละ มืดตึ๊บเลย
เว้ยมันเข่าขี้ฟ้ามันก็มืดเป็นธรรมดา
บ่มืดซื่อๆเด้เพิ่น
เป็นยังไง
จักน้อยเหม็นกุ้มทีบเลย
สงสัยขี้ฟ้าเน่า
มีไส้ขี้ฟ้าเน่า
แล้วมันเหม็นอันไหน
สรุปแล้ว หูซึกโตขึ้นมาได้แท้มันหัวสวบอยู่ตีนสินเมีย
มันเป็นไง
ฝัน
โอ้ฤาษีฝัน
ฝัน
โอ้ยปอบเอ้ย
เดี๋ยวนี้เป็นที่เลี้ยงลือไปไก่แสนไก่ซื้อเสียงลือกระชอน มีลูกศิษย์ลูกหามากมายกายกองเดี๋ยวนี้มีลูกศิษย์ก้นกุฏิอยู่สองคน
สองคน
ผู้น้อยหนึ่งผู้ใหญ่หนึ่ง
อืม
ซุมือก็เอาน้ำฮ้อนน้ำซ่ามาถวายเป็นประจำมื้อนี้ยังมาเลี้ยงมา
เจอดิ มึงยิงกูไม่ถูก
โอ้ยโอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลบกันจัดให้ลบกัน
เปี้ยว
โอ้มีการยิงกัน
เดี๋ยวกูหาที่ซ่อนกัน
โอ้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 ตายตายตาย โอ้ยสู้กันอย่างใหญ่เลย โอ้โห สู้กันเลย
โอ้ย หาทางย่างมึงเอ้ย หยอกจังไดจะบ่เบิ่งหน้าเบิ่งหลังผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยฮะ บอกหลายมือแล้วบอกซุมือซุมือ
ไปหยอกกันมองอื่นได้บ่ ผู้บ่ฤาษีนั่งอยู่นี่ ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่นี่ เสียบัด
เสียเบิดเสียบุคลักเบิด
เออบุคลิก
เสียบุคลิก นั่น ว่านี่กูอยู่ใส่ผู้บานเนี่ย เฮ็ดกะเฮ็ดบ่คือบักเฮ็ดนี่ก็ได้
เอา
แต่งให้ไหมดู
ขอโทษขอโทษ
วู้ว่ามันเล่นอีโมงเว้ย
ตีกันเลย
บอกบ่ฟัง บอกซุมือซุมือบนมาบอก มันบ่กินข้าวพาหัวใจมันเลยจังได
ร้อยเรียบร้อยร้อยเอาเลย
ช่างก็ช่าง
แล้วแล้ว
ตัว
เอาเนี่ย
นั่น
ยังยิงกันอยู่
มึงว่ามึง
นั่น
แน่แล้วไอ้
โอ้โห
ยังบ่ยอมอยู่
ยิงกูไม่เข้ากูมีวิชากูมีวิชาไอ้เปี้ยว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 
โอ้ย หาต้มซุปสัว ผู้น้อยกับพ่อผู้น้อยผู้ใหญ่กับพ่อผู้ใหญ่บอกสิมีสุมี
โอ้
สุมือสุมือ
ย จมดูเลย
เพียงมาฟังเดี๋ยวนี้
หลวงตาใต้
เอา บันหามเขาบันหามอยู่ ว่ามันสิบ่เล่นน้ำเขา โอ้คนเฮานี่บ่จะตายบ่ยากเด้อเอาปืนห้างยิงก็ตายเด้อ พะนะ ตายคูรู
ตายแล้ว
ใส่ก่อนครับ ครับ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 เพิ่นแจกเงินผู้ละร้อย ตัวให้ผู้ละร้อยเลยบ่ครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
น้ำเนี่ย
ไม่ยังอ่ะ
น้ำเนี่ยเบิดไป
ไม่ยัง
ให้ว่าเขาจะมาแจกเงิน
โอ้เขาตัวซื้อๆ
นี่ เอ้าตัวก็เป็นตีเดียวนี่
คนเฮาเนี่ยคันตายตัวว่ามีคนเอาเงินมาให้นี่ฟื้นเด้อบ่ได้แท้เอานั่งนิมนต์นิมนต์
แล้วซาดแล้วไว้สร้างหาว่าแท้
เออนั่ง
ผู้ใดมันคือแจ้งดีแท้เดียวเลย
ไม่หยังล่ะ
โอ้ เจ้าน้อยกันหางสินฤาษีออกสักที
เอานั่งนั่ง
หลวงตาครับ
เออ
หลวงตา
ว่าจังไดเนาะลูกศิษย์ลูกหาเอ้ย
ลูกเต้าหยอกเล่นซื่อๆดอกว่าหันยิ่งปืนก็ได้
เหรอ
อย่าโศกอย่าเศร้าหลาย
หลวงตาบ่ได้ถือดอกบ่ได้ถือสมถือสาลูกศิษย์ลูกหาดอก
บ่ถือว่าสมสนะ
แมว
โอ้ย
แมน
มาทำให้หลวงตาก็เป็นทหารแต่วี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 
หยอกกันแล้วบาดเดียว
วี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 
โอ้ย
จังไดจังไปหยอกหลวงตาแนวนั้น
บอกกันนะนะเว้ย
หยอกนั่นไอ้สัน
เบิ่งผมเบิ่งผม
เออ
อันหลวงตาครับ คือเป็นตาฮักแท้ครับ อันหลวงตาครับ อันบ้านอยู่ไสเนาะครับ อันหลวงตาครับ ขอเว้าน้ำแน่ได้อครับ อันหลวงตาครับป้าดคือหนาคือลิงแท้ครับ
บ้านอยู่ไสวะตี้ครับ บ้านอยู่เอราวัณวังสะพุงจังหวัดเลยตัวครับนาคือลิงห้างบ่ครับ เตะปากคนใดบ่ครับ ลูลาพาเปียทะลึ่งทะลึ่งลูกศิษย์ลูกหาหมู่นี่
เขาหยอกซื่อ
พ่อปันกันนั่นละ
มาหลวงตา
ว่างไหน
ตอนนี้อาสมของเฮานี่โอ้โหชื่อเสียงเลืองลือไปไกลเสียเหลือเกินนะหลวงตานะ
เป็นที่รู้จักของคนมากมายกายกล่อง
แม่แล้ว
สิบบ้านใต้ไฟเหนือลืออาสมของเฮาว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเลี้ยงลือเรียกที่สุดเลย
แม่ละ
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งลิงหยอกลูก
หลวงตา
ว่าจะไหนเราลูกศิษย์
ลูกเต้าก็มาบวชอยู่นี่โดนแล้ว
บวชบ่
เออ บวชในศีล
อ๋อถือศีล
เป็นโยมก็บวชได้บวชในจิตในใจ
เออถือ
หลวงตาครับ เอาจังสี่ลูกเต้าวาสิกราบแล้วหลวงตาเมื่อบ้านสนุก
โอ้เดี๋ยวนี้พวกลูกศิษย์ลูกหาก็มาอยู่รวมน้ำหลวงตาเป็นเวลาหลายฝ่าหลายปีแล้ว
แม่
เดี๋ยวนี้คิดฮอดบ้านฮอดซองคิดฮอดแพรฮอดหมอ
คิดฮอดพ่อฮอดแม่
คิดพ่อฮอดคิดฮอดพ่อฮอดแม่แมนว่าจะกลับบ้านกลับช่อง
แม่
เออก็ดีคือกัน เดี๋ยวนี้หลวงตาว่ามีหยังสิฝากสิฝัง เป็นของขวัญติดไม้ติดมือกลับบ้าน
นี่ยังล่ะหลวงตา
อันนี้หลวงตาก็มีไหประแดกผจอม
โอ้ย
โอ้ไหพระอบทองอันเดียวนี่ละ
อบทองใช่ไหม
พระอบทอง
เออ
เอาพระอบทองให้ลูกศิษย์นี่แสดงว่ามือนี่ล่ำเลืองจันทโคลบ
อาจเป็นไปได้
ห่วย
มอบให้มือเจ้าติดไม้ติดมือกับบ้านกับซอง
ครับหลวงตา
แต่ว่าห้ามนักห้ามหนานะ
หามอีหยัง
ห้ามเปิดในอารามแห่งนี้วิทย์จากเขตอารามแล้วจงค่อยไปฮอดบ้านฮอดช่องค่อยเปิด
ไปฮอดบ้าน
ถ้าเปิดไม่เป็นหยังถ้าเปิดไม่เป็น
ถ้าเปิดอยู่นี่เกิดอันตราย เกิดมหัศจรรย์ถึงชีวิตของพวกเจ้าก็ได้
รับทราบหลวงตา
เข้าใจว่า
เข้าใจ
พวกเจ้าทั้งสองกลับบ้านโดยสวัสดิภาพหลวงตาไปพักผ่อนหย่อนอากาศก่อน
อืม อืม
นะฮะ
จังสละหลวงตา
นะฮะ
ไปดีมาดีนะหลานนะ
แม่ละหลวงตา
ไปละ
หลวงตาเอ้ย ย้ำยางขามทางกันระวังรถระวังลาเด้อรถสิเหยียบ
เอารถเหยียบมันเป็นยัง
รถสิว่ารถเหยียบลิง
มาไปใส่หนูก็มาหาตะลี
ในขณะนั้นฤาษีหลังจากที่เอาพระอบทองให้กับลูกศิษย์แล้วก็เลยเข้าพักที่ศาลา
หยุด นี่คือการปล้น
วาย
มีอะไรเอาไหมหมดของมีค่าน่ะ
อันนี้โปนจนบ่
ปล้นโจรปล้นยังไงปล้นโจรปล้น
โจรปล้น อันมาปล้นจะได้ผู้ทรงศีลนั่นนี่นะอันนี้พระลือ
ผู้ทรงศีล อันนี้อะไร
พระลือ
เว้ย ฤาษี
ฤาษี
ลือทรงฤาษีอะไรไม่รู้แหละถอดออกกันไปเลย
ไปปล้นที่อ้าว
ของมีค่า
โอ้ย
ปล้นบนอื่น
ใจเย็นหลวงตา
ไปปล้นบนอื่น
ถอดออก
เอาสุนัขมาทันที
ปล้นไม่ได้ วันนี้เลิกไม่ดีตรงไหนได้ก็เอา
เอาสุนัขมาทันที
มา
ปล้นจะไหนปล้นฤาษีบาท
ปล้นตัว
โอ้ย
เสื้อผ้านี่จะไปขายเขาของเก่าเนี่ย ถอดไอ้หมด
โอ้ยที่เอาวัตถุแนวพันทีเนี่ย
ใจเย็นหลวงตา ใจเย็นหลวงตา
ถอดนะ ถอดนะนี่ <laughs> เดี๋ยว
อ่ะยอมแล้วยอมแล้ว
มานี่เลย
ยอมแล้ว
มันยังไม่หมด
อะไรไม่วด
มึงเอาสร้อยไปไหน
ซอยยัง
สร้อยเหม็น โอ้
เอาจากเสียนบ่
<laughs> บอ
คือบ่เอา
เฝ้าไปหนี ไว้ มึงมาอีกตัวแล้วนะฤาษีฮะ
ไม่ยัง
จะไปไหน
อย่างวะ
อ้าว ถอดออก ตอนไหนแทนลูกน้องกูหาความมึงไงกูเห็นเสียเลือก
โจรประสาท
ทำหาอะไรอย่างงี้ ไง มึงรู้จักโจรไหม ใครไม่เกี่ยวถอย
บ่เกี่ยวแล้วบ่มีเข่า
เดี๋ยว ไอ้น้อยๆเนี่ยยังไม่รู้นิติภาวะหนีไป <laughs>
จ้ะ โจรอารมณ์ดีโจรอารมณ์ดี
ไอ้ มึงรู้จักโจรไหม มึงใช่ไหมไอ้ปุยฝุ่ย
ปุยไฟปล่อยไฟ
ปล่อยฝ่าย
ปุยฝุ่ยวะเนี่ย
บักมันต้องถอน บักมักแล้วครับ <laughs> อันนี้ไหคำ อันนี้ไหคำ
ใคร
โอ้ย
เอ๊หรือว่าจะเป็นไหผี
ให้ผีก็ ขอโทษเราคุณโจร
ฮะ
ขอร้อง
ขอร้องอะไร
อย่าปล้นกันเถอะ
ไม่ได้ เปิดเดี๋ยวนี้เลย นับ 1 ถึง
เปิด
3ถ้าไม่เปิดไอ้นี่ตาย
เกี่ยวหยัง
เปิดพอได้
ทำไม
หลวงตาเพิ่นห้าม
หลวงตาห้าม
ถ้าเปิดอันนี้มันสิมีอันเป็นไปเกิดขึ้น
กูไม่เชื่อ
ว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นทันที
กูไม่เชื่อเปิดเดี๋ยวนี้1 ถึง
อย่าเปิดอย่าเปิดน้ำที่ท่วมเวที
3 เกี่ยวอะไรกัน
ผมบ่กล้าเปิด
เปิด
จะเปิดอะไรก็ย่านเว้ยเว้ย
ฉีกขาดนะมึง
อย่าเปิด
บอกให้เปิดให้เปิด
อันตรายเด้ออย่าเปิดเด้อฤาษีสั่งเด้อ
มันอันตรายอะไร
ฤาษีสั่งหนักสั่งหนานะ
มันจะเป็นอะไรวะ ไม่เชื่อ
เปิดอีหลีติ
เอาเฮ้ย เฮ้ยทำไมไฟขึ้นน่ะ
อ้าว
เอ้า
เฮ้ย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  โอ้โห ฤาษีไม่เรียนอีหลีไว้
เฮ้ย
แน่นอนฤาษีที่เด็ดแก้กายอีหลี
โอ้โห นี่ถ้ากูเชื่อมาตั้งแต่ที่แรกก็ดีเนาะเฮ้ย มึงจะร้องทำไมอ่ะ
หนูลอง
โอ๊ย
โอ้ย ปาด
มาหาหนู
กูเห็นอีนี่กูจะบ่กินข้าวขาหมูอีกเลย
ทำไม
นมมันคือขาหมู
โอ้โห นี่รูสะดือหรือขวยที่โผบมึงเนี่ย
พี่ต้องแต่งงานกับหนูนะ
เฮ้ยกูถามจริงๆเถอะทำไมมึงสวยงามเลิศเลอขนาดนี้วะ
พี่เว่าเล่นหรือเว่าอีหลี
กูว่าวเลน มึงอย่าเข้ามานะกูเป็นโจรนะ
พยานเพราะว่าหลวงตาบอกว่าออกจากเขามาให้เอาผัวเลย
ให้เอาผัวเลย แต่มึงก็เอากูไม่ได้นะ
เป็นยังพี่
ว่ากูก็เป็นคนบ้าเหมือนมึงเลย จริงๆนะ เรามาแต่งงานกันไหม
พี่บ้าย่านกัน นี่คนมาเอาพี่บ้า
กูบอกแล้วว่ารักกูบ่ได้
ไป มันต้องเหลือผู้หนึ่ง พี่ มึงจะไปไหนรอด
กูจะไปหยางไส้
พี่น่ะ แต่งงานกับหนูเนาะ จ้าพี่ต้องเป็นผัวหนู
ที่หามึง กูอยากอีหลีเลย พอแล้ว
พี่น้อง พี่ว่าหักหนู
มิฉะนั้นจะซีเปิดได้ เขาต้องใจดีสู้เสือ
เฮ้ยหนูก็เป็นเสือเด้อ
มึงวันนี้ยินกูคิด
แสดงว่าหนูก็เป็น
มิฉะนั้นก็ได้เขาต้องใจดี สุดๆโอ้ยผู้สาว มางามเถอะล่ะ
ไปหากูใส่
อีหลา
เอ๊ะ
หันหน้ามานี่ดิ สบตาหน่อยสบตาหน่อย
มันหันยาก
สบตาหน่อยดิ
มันต้องไปเบิดโต
น่ารักจังเลยโอ้โหที่รักจัง
พี่นะ พี่นะก็รุนแรงกับหนูแท้
บ่ได้รุนแรงดอกบ่ได้รุนแรงดอก
เอ๊ะอย่าเห็นกันสิตอนหนูเก็บขี้
เอามันย่ามีอุ้ยคือสั่นตึ๊ดๆๆคือแท้ อุ้ย
ส่งโตมาอยู่
ปาด คนจะได้มางามคือเด็กหน่อยเป็นตัวห้าเพ โอ้ย โอ้ยอันยองหน่อยหน่อยอันหน่อยหน่อยหน่อย เก่งจ้ะ เก่งจ้ะ อันหน่อยหน่อยหน่อย อันหน่อยหน่อยหน่อยสาธุเป็นอีหลีนะแม่
โอ้ย โง่แนวไม่บ่เป็นทีเดียว
ไอ้หยอกเล่นอันผู้สาวครับคือเป็นตัวหักเด้อครับอันบันอยู่ใส่นอกครับห้องผมน้ำในเด้อครับอายุเท่าใดแล้วครับมีแฟนแล้วแฟนแล้วครับเขาจีบเสรบ่ครับขอนั่งใกล้ๆเด้อครับ ผู้สาวปันใดละตึงใส่ตึงแก้มมีตัวบังแต่เล็บละตึงแก้มตึงปากตาเจ้ากันยัยละปากเจ้ากันยัยละเออเจ้ากันยัยว้าพี่จะนี่มีใจละดูดีไปเบิดผีไปปังจะละก็เป็นเอาเติมปากละมึงจะปากเจ้าไปเบิด
พี่น้าหยอกจะหยอกแห้งเลยพี่ พี่หนอ พี่ฮักหนูบ่คะ
ขันมาหาสิลงทุนปนี้เลย ลุกขึ้นมาที่ละ เนี่ย
ถ้าพี่ฮักหนูพี่ต้อง รับคำสารภาพหนูได้เด้
โอ้ยนี่น่าสิสารภาพอีหยังกับอาย
หนูน่ะเคยผ่านผู้ชายมาแล้ว
โอ้พันผู้ชายมาแล้วก็มีปัญหาอายรับได้ แต่ว่าอายก็มีแนวสารภาพบาปคือกัน
ต้องมีแนวไหนสารภาพ
อายก็เคยผ่านผู้ชายมาคือกัน
ห่วย
ก็หยอกเด่นซื่อๆดอก
หยอกกันจะหยอกจังสิที่หนูปัดสบายใจ พี่ต้องอุ้มเขาเนี่ย
อุ้มก็อุ้มก็
พี่น้า พี่เอาอีหยังทั้งแอวหนู พี่มันก็เป็นคุณลูคุณลูคุณลู
มัน
พี่ อย่าดีนพี่มันคือหนังญี่ปุ่น
อืม โอ้ย โอ้ย มันบ่แม่นหยังดอกอีหล่า โอ้ย มันไม่ใช่อะไรหรอกนะ
เขาเรียกอะไรพี่
มันคือความรู้สึกดีๆ ที่พี่มอบให้เธอ
อยากได้แนวดีๆ จังซี่มันเจ็บแอว พี่นะ
แต่งงานกันเถอะ
อีหลีบ่
อีหลี
พี่ต้องแต่งกับหนู
แต่ง
ค่าดองหนูบ่เอาแพง 15 บาท 50 หนูก็เอา
ถืกแท้
จังได้ผัว
จัดถุงใหญ่ๆ เลย ซื้อเหล้ามาหลายๆ
อุ้ย งานนี้บ่ให้มีเหล้าเด้อ
เป็นหยัง
เมาเหล้าแล้วเฮ็ดหยังบ่ได้ อ่อนแอแหละ
แม่น
แม่น
บ่ให้มีจังได๋ ติดค้างไว้เด้อ
บ่ให้มีเหล้า ให้มีแต่นม